สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo ก็จะมาทำการปลูกต้น ทายสิเอ่ยใบแบบนี้อะไรเอ่ย หลายๆคนอาจจะรู้จักนะคะ อันนี้ Tangmo ก็ถ่ายเฉพาะใบ ว่านรวยไม่เลิกค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกในกะลากันดีกว่านะคะ ว่านรวยไม่เลิกก็เป็นไม้ที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่ง สามารถปลูกได้หลากหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระมังภาชนะต่างๆที่เราสามารถหาได้ก็ปลูกได้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาอัปเดตที่เราเคยทำคลิปปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ในกะละมัง นี่นะคะ ปลูกไว้ในกะละมังของเราก็มีการเจริญเติบโตให้เราเห็นนะคะ แล้วก็แตกกอ การปลูกในกะละมังข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทดลองปลูกก็ลองปลูกนะคะ การปลูกในกะละมังเราจะเป็นการโชว์โขดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้นของเขาจะเตี้ยแบบนี้นะคะ หน่อเขาก็จะออกด้านข้าง ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเจริญเติบโตได้ ในกะละมังเก่าแบบนี้นะคะ ชามเก่ากะละมังเก่า อย่างที่สองก็คือปลูกในแจกัน การปลูกในแจกันเราก็สามารถยกไปบูชาพระได้นะคะ เพราะว่าเป็นไม้มงคล รวยไม่เลิกทำให้เรารวยไม่เลิกไม่ลานะคะ อันนี้ก็เป็นแจกันคู่ เราก็ปลูกแบบคู่ๆนะคะ ก็เจริญเติบโตดีมากๆค่ะ แตกกอแตกมาให้เห็นหลากหลายนะคะ แล้วก็เริ่มเป็นพุ่มสวย เดี๋ยววันนี้เรามาปลูกแบบที่3กันนะคะ ปลูกในกะลาค่ะ ก็วันหยุดวันพักผ่อนนะคะ เราไม่รู้จะทำอะไร ปลูกแบบเดิมๆเราก็เบื่อเราก็เซ็ง เราก็มาหาวิธีการปลูกแปลกๆกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำกะลานะคะ กะลานี่ก็เป็นกะลามะพร้าวน้ำหอม หรือกะลาอะไรที่เราหาได้ในบ้านเราก็ได้นะคะ ให้มีทรง อันนี้ Tangmo ไม่เจาะรูนะคะ ให้น้ำขัง ว่านรวยไม่เลิกจริงๆเป็นว่านที่ชอบน้ำมากนะคะ น้ำสามารถขังได้ เลี้ยงในน้ำปลูกในน้ำก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เราหากอสวยๆสักกอหนึ่งนี่ได้มาแล้วนะคะ1กอ กองเขาก็เป็นแบบนี้ เราก็มาลองวัดขนาดว่าใส่ในกะลาเราได้ไหม ใส่ได้พอดีค่ะ เดี๋ยวเรามาหาดินใส่ก้นกะลาของเราก่อนดีกว่าค่ะ ก้นกะลา Tangmo วันนี้ก็จะใช้ทรายนะคะ หยาบในการใส่ลงไป ใส่รองก้น ทรายหยาบมีประโยชน์ในการซึมซับน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็มีความชื้นจะทำให้รากของเขาเดินเร็ว หลังจากนั้นนี่ดินที่ติดมาเราก็ใส่ไปอย่างนี้ ไม่ต้องตัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยกกอแล้วใส่เลย วิธีการใส่เราค่อยๆขยับนะคะ เพื่อไม่ให้รากช้ำ รากที่ติดมาหักบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ยกโขดให้ขึ้นสูงเหนือกะลา เพราะเวลาเขาแตกหน่อเราก็จะได้เห็นความสวยงามของเขานะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมทรายลงไปเลยค่ะ หมุนให้ทั่วนะคะ แล้วก็เติมทรายบริเวณด้านข้าง เรียบร้อยแล้วค่ะ การปลูกในกะลาของเรานะคะ ก็สวยงามเราก็สามารถวางกะลาหรือจะทำที่แขวนก็ได้ ก็สวยงามอย่างที่เห็นนะคะ หรือจะวางไว้บนกระถางมุมบ้านช่องของบ้านต่างๆ เราก็สามารถปลูกได้สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ การปลูกในกะลาข้อดีก็คือความชื้นของกะลาและแร่ธาตุจากกะลานะคะ ที่เหลือจากเหลือใช้ ก็มีความเย็นจะทำให้ต้นรวยไม่เลิกของเราเจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือความชื้นจากทรายก็จะทำให้ต้นรวยไม่เลิกของเราก็คือจะเป็นต้นมินิและก็แตกกอรอบๆได้เก่งและดีมากๆ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Tangmo ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ